กดเพิ่มแปลง ปักหมุดไปยังพื้นที่ของท่าน สามารถกดปุ่มย้อนกลับ หากท่านปักหมุดผิดพลาด กดบันทึกเมื่อเสร็จสิ้น กรอกข้อมูลแปลงของท่าน กดบันทึกเพื่อเสร็จสิ้น เพิ่มข้อมูลพืช กรอกข้อมูลพืชของท่าน กดบันทึกเป็นอันเสร็จสิ้น
สแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดแอปได้ฟรีที่นี่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เกษตรอินโน ขอบคุณครับ